กล่อง xPlay 5 ของเรานะครับ xPlay 5 สามารถแชร์ Wi-Fi ให้กับอุปกรณ์บนรถได้นะครับ ก็คือเราก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่เครือข่ายตรงนี้นะครับ Hotspot ตัวนี้ใส่ซิมแล้วนะครับ แล้วก็เปิด Hotspot ตรงนี้เลยครับ นี่คือชื่อนะครับ และรหัสผ่าน Hotspot เราก็ดูจากตรงนี้ได้ แล้วก็เปลี่ยนรหัสให้มันง่ายขึ้นหน่อยนะ รหัสเป็นตามนี้นะครับ เราทำการเปิดเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับว่าตัวนี้สามารถแชร์เน็ตยังไงได้บ้างนะครับ เราก็มาลองดูที่ตัวนี้เป็นตัว Android AP ตัวนี้นะครับ เราก็ใส่รหัสนะครับ 1-8 เหมือนเมื่อกี้เลยครับ แล้วทำการจอยเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวหน้าจอก็จะขึ้นว่ามีการใช้งาน Hotspot เพิ่ม 1 คนนะครับ โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ได้รับ Wi-Fi จากตัวกล่อง Android Box MICHIGA xPlay 5 แล้วนะครับ เดี๋ยวลองดู YouTube ผ่านกล่องตัวนี้กันนะครับ นี่ ลองดูสักคลิปนึงนะครับ เป็นคลิปนี้ นี่เลยครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้งานนะครับโน้ตบุ๊กหรือว่าทำงานบนรถเนี่ย กล่อง MICHIGA xPlay 5 นะครับ สามารถแชร์ Wi-Fi ให้กับตัวโน้ตบุ๊กของทุกท่านได้ หรือแชร์ Wi-Fi ให้กับคนในรถได้นะครับ เพียงแค่ใส่ซิมเข้าไปสุดยอดเลยแหละครับ